สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า ไปเข้าครัวน้ำกันค่ะพี่น้อง พัดลมไปห่อนไป ไปเข้าครัวด้วยกันไปตำบักแตงจ้าพี่น้อง มันอยากกินตำบักแตงเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้ยแว่นตา ไปค่ะพี่น้องไปตำนำกันเข้าครัวเลยค่ะตำแตงตำแตงเศร้าเลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะมื้อนี้ก็บ่เศร้าดอกพี่น้องสามโมง สามโมงกว่าล่ะเนาะจ้าพี่น้อง ไปไปจ้า พี่น้องขอจิตตำบักตำบักแตงนะคะพี่น้องเด้อ ขอให้บ่ใส่กระเทียมเด้อจ้ะพี่น้องตำพริกก่อนเนาะ ตำแตงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแตงฝานเรียบร้อยนะคะพี่น้อง ใส่ไปเลย ใส่ มะเขือเทศลงไป คือไม่เส้นผม นะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะพี่น้อง ใส่มะนาวลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมหอม ก็สิใส่อันนี้ลงไป ต้นหอมนะคะพี่น้องค่อยมัก บางคนก็สิกินบ่เป็นเนาะค่ะพี่น้องแซ่บนะคะพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงนะคะพี่น้องจ๋า น้ำปลาปลาแดก หมูแซ่บนะคะ น้ำตาลจักหน่อย ใส่น้ำตาลลงไปจ้าพี่น้องจ้าสองบ่วงน้อยๆ ใส่แป้งนัวลงไป สองบ่วงครึ่ง <laughs> บ่วงหน่อยๆนะคะพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกค่ะจ้าเอา ใส่น้ำปลา แซ่บๆค่ะพี่น้องจ้า ตำบัดนี้ นัวค่ะเผ็ดๆนะคะพี่น้อง แซ่บๆ อืมหอมห่วยๆพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ตักใส่จานเลยค่ะพี่น้องค่ะ คลิปสั้นๆเนาะค่ะ มันก็คนเดียวค่ะพี่น้อง เสาร์วันอาทิตย์เนาะค่ะ <coughs> เช้าวันอาทิตย์ค่ะพี่น้องจ๋า มันจะแสบน้ำกันค่ะ ตำแตงนะคะ แซ่บจวดน้ำกันพี่น้อง โอ้ยกินฉุนค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ไปค่ะกินน้ำกันจ้ะพี่น้อง ไปเลยจ้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุขคนเนาะค่ะ พักผ่อนวันหยุดเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีเนาะค่ะเนาะ